ครับ อันนี้จะสาธิตวิธีการเดินสายไฟต่อระบบไฟของ ตัว MirrorLink ที่ใช้ตัว PSI S สาม Hybrid นะครับ อุปกรณ์ที่ให้ไปในชุด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ราคาน่าจะยังอยู่อย่างนี้อีกเรื่อยๆนะครับ มีปลั๊กพ่วงไฟนะครับสำคัญนะครับ ตัวจ่ายไฟ สวิตช์ ทู in วัน นะครับ ปลั๊กปลดล็อกหน้าจอนะครับ เขาเรียกว่าปลั๊ก หนึ่งจุดห้า to อาร์ ซี เอ นะครับ เป็นตัวเชื่อมสัญญาณจากกล่อง พี เอส ไอ เข้าหลังเครื่องนะครับ แล้วก็ชุดกล่อง พี เอส ไอ นะครับ ทีนี้ การเดินสายไฟเนี่ย เราจะใช้ปลั๊กพ่วงไฟ เสียบเชื่อมแทรกปลั๊กหลังที่จุดบุหรี่นะครับ เพื่อเอาสัญญาณไฟบวกลบ สิบสอง โวลต์มาใช้เลี้ยงระบบนะครับ ตัวสวิตช์นะครับ เวลาให้ไปมันจะมีสายไฟด้วยกัน หก เส้นนะครับ หก เส้นเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ จะเห็นว่า มันจะมีสายสั้น สี่ เส้นและสายยาว สอง เส้นนะครับ สายยาวเนี่ยเป็นสาย speed sensor นะครับ ให้นำมาต่อกับปลั๊กปลดล็อกหน้าจอสายสีเขียวนี่นะครับ ต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับ พันเข้าหากันแล้วก็พันเทปนะครับ อันนี้ไม่ไม่ซีเรียสว่าต้องเป็นเส้นไหนนะครับ คือต่อทั้งสองปลายแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ ตัวปลั๊กพ่วงไฟนะครับ มันเป็นแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เพื่อเลี้ยงระบบนะครับ การต่อก็คือ เราต้องต่อระบบให้เสร็จทุกอย่างก่อนค่อยเอาไฟไปเชื่อมเข้ากับรถนะครับ ก็คือเอาไฟไปแทรกหลังที่จุดบุหรี่นี่เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ทีนี้ตัวสวิตช์มันมีอยู่สี่เส้นนะครับ ต้องอธิบายตามที่ลงโฆษณาขายนะครับ มันจะมี แดงเหลืองน้ำเงินดำนะครับ แดงกับเหลืองเนี่ยมันจ่ายไฟบวกนะครับ เส้นหนึ่งเอามาเลี้ยงสวิตช์ให้มีแสง เส้นหนึ่งเอามาจ่ายโหลดนะครับ เพราะฉะนั้นแดงกับเหลืองเนี่ยเป็นไฟบวกด้วยกัน ผมจะพันปลายเข้าหากันอย่างนี้เลยเพื่อให้ง่ายต่อการต่อนะครับ ก็ไฟบวกเข้าไฟบวกครับ อย่างนี้เลยนะครับ ไฟลบนะครับ ก็จ่ายให้ไฟลบของสวิตช์สีดำนะครับ ลบกับลบดำกับดำนะครับ ทีนี้เหลือน้ำเงินอยู่เส้นหนึ่ง อันนี้ก็ไปต่อสาย speed ตามที่บอกนะครับ ฝั่งไหนก็ได้นะครับ เขียวกับเขียวนะครับ ทั้งหมดนี่คือพันพันเก็บลวดให้เรียบร้อยนะครับ ลืมบอกอย่างหนึ่งครับ สวิตช์ผมจะไม่สามารถถอด สายสองเส้นนี้ออกได้นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนทำเนี่ย ให้ยัดสวิตช์ทั้งเบ้าเข้าไปจากด้านนอกนะครับ แล้วก็ต่อนะครับ เพราะว่าถ้าไปต่อข้างในจะยัดออกมาเข้ากับเบ้าของรถไม่ได้นะครับ ทีนี้สายเนี้ยสายน้ำเงินต้องจ่ายไฟบวกให้กับตัว พี เอส ไอ นะครับ พี เอส ไอ เวลาเปิดกล่องออกมา มันก็จะมีตัวเครื่อง มีชุดคู่มือ มีรีโมท มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรอยู่ในนี้นะครับ แต่เราไม่ได้ใช้ เราจะใช้สายนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องสอนกันก็คือ ให้เปิดกล่อง พี เอส ไอ ออกมานะครับ โดยปกติตัว พี เอส ไอ เขาจะให้ปลั๊กไฟบ้านมานะครับ แต่เราจะเอาไปใช้ในรถนะครับ ซึ่งเรามีแหล่งจ่ายไฟเป็นไฟ สิบสอง โวลต์แล้ว ไอ้ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมันก็แปลงจาก สองร้อยยี่สิบ เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ให้เราตัดนะครับ คือเก็บไว้พอได้พอได้ใช้นะครับ ในนี้มันยาวอยู่ละ สักคืบหนึ่งก็ได้ เผื่อได้ใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ พอเราตัดออกมาเนี่ย ถ้าเรามองดีๆที่สายเส้นเนี้ยนะครับ แถบหนึ่งมันจะมีสีขาวเป็นแถบเป็นแถบวิ่งตลอดแนว อันนึงเป็นสีดำทึบนะครับ ตัวสีขาววิ่งเป็นแถบตลอดแนวเนี่ยคือไฟบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเอาสีขาวที่เป็นแถบตรงนี้นะครับ มาต่อกับสายสีน้ำเงินเพื่อจ่ายโหลดให้จ่ายโหลดจ่ายไฟให้กับ พี เอส ไอ หลังจากเรากดสวิตช์นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็พันเทปนะครับ ส่วนตัวดำเนี่ยก็ต่อไฟดำตรงเข้ามาได้เลยนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ โอเค แล้วก็นำอันนี้มาเสียบที่กล่องที่ตูดของกล่อง พี เอส ไอ นะครับ อันนี้คือหลักการต่อไฟนะครับ เดี๋ยววิธีแกะรถแต่ละรุ่นเนี่ยผมจะมีคลิปให้แยกอีกต่างหากนะครับ นี่นะครับ ที่สำคัญประการหนึ่งคือให้เสียบไฟเปิดระบบก่อน เอ่อ ให้ต่อแจ็คอันนี้ให้เสร็จก่อนที่จะเปิดไฟเข้าเครื่องนะครับ ถ้าเราเปิดไฟเข้าเครื่องแล้วมาเสียบแจ็คนี้เข้าที่หลังนะครับ สัญญาณจะสัญญาณภาพจะไม่ขึ้นจอนะครับ อันนั้นจะทำให้เกิดการตกใจได้ว่าเครื่องพังหรือเปล่านะครับ แต่หลักการก็คือต่ออันนี้เสร็จนะครับ อันนี้ก็เสียบนะครับ แล้วอันนี้ถ้าใช้ปลั๊กผมเนี่ย มันจะไม่เป็นเขียวเหลืองแดงนะครับ มันจะเป็นสามเส้น มันจะมีคำว่า V in เอ ยู เอ็กซ์ in L แล้วก็ R นะครับ ให้จำง่ายๆว่า V in ก็คือวิดีโอก็สายเหลืองนะครับ ตัว เอ ยู เอ็กซ์ in R R ผมจำง่ายๆว่า red นะครับ แล้วที่เหลือก็คือ L ก็ขาวนะครับ อย่างนี้ก็พันเทปนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ต่อระบบ กล่อง พี เอส ไอ เนี่ย ที่เก็บอาจจะไว้ที่ ข้างๆคอนโซลกลางของรถนะครับ ลอดสายออกไปเดี๋ยวผมจะไปชี้ให้ในรถอีกทีหนึ่งนะครับ หรือถ้าเป็นผมผมเก็บไว้ใต้ พวงมาลัยนะครับ จะมัดยากนิดนึงครับ ดีไซน์ให้มัดยากแต่ว่าถ้าถ้าแนบไว้อย่างเงี้ย กับพวกพรม สาม ดี อะไรเงี้ยมันจะสะดวกนะครับ หันฝั่งที่มีช่องรับรีโมทออกมานะครับเผื่อเราต้องใช้รีโมทในการควบคุมในบางครั้งนะครับ ส่วนการตั้งค่าในผมเดี๋ยวผมไปสอนตอนติดตั้งในรถเสร็จนะครับ ครับไล่ระบบอีกรอบนึงนะครับ ปลั๊กพ่วงไฟนะครับ จ่ายไฟให้สวิตช์นะครับ สายบวกจ่ายเข้ากับเหลืองแดงที่ผมพันเข้าด้วยกันไปแล้วนะครับ สายดำวิ่งไปดำเลยนะครับ วิ่งดำเข้าสวิตช์เส้นหนึ่งแล้วก็วิ่งดำมาที่ พี เอส ไอ เครื่องหนึ่งนะครับสายหนึ่งนะครับ เข้าด้วยกันนี่เป็นสามเส้นอย่างเงี้ยครับสามเส้นสามเส้น แล้วสายน้ำเงินคือจ่ายไฟบวกให้กับ พี เอส ไอ นะครับ ดูสาย พี เอส ไอ ดีๆนะครับ เป็นสายที่มีแถบสีขาววิ่งตลอดแนวคือสายไฟบวกนะครับ แล้วก็ต่ออันนี้นะครับ V เหลืองต่อ V in นะครับ แดงต่อ เอ ยู เอ็กซ์ อาร์ นะครับ แล้วก็ขาวต่อ เอ ยู เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็สาย speed สองเส้นสีเขียวก็ต่อกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำปลั๊กไปแทรกปลั๊ก หลังรถได้เลยนะครับ ส่วนการตั้งค่าเดี๋ยวไปดูในรถกันนะครับ